ชาววันเสาร์ค่ะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้นะคะ มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นบ้าง เรามาเช็คพลังงานมาเช็คดวงกันนะคะ คุณแค่ตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็อนุญาตเท่านั้นนี่ก็คือพลังงานของคุณแล้วนะคะ ส่วนใครที่เจอกันแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะ นี่อาจจะเป็นคำทำนาย นี่อาจจะเป็นคำอวยพรของคุณก็ได้นะคะไพ่นะคะเป็นแนวทางเนาะนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญแน่นอนค่ะนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเจอนะคะอ่ะ ว้าว โอ้โห ปังค่ะ ปังค่ะ สาธุน้อมรับคำทำนายก่อนนะคะ ปังทุกใบไม่มีไพ่เสียเลย ไพ่ใบแรกขึ้นมาดวงสมพงษ์นะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่แล้วหนึ่งค่ะนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ หรืออาจจะได้เจอคู่ค้า อาจจะได้เจอคู่ธุรกิจนะคะ มีคนสนับสนุนนะคะ มีคนร่วมธุรกิจ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ไปที่ใดก็จะเป็นที่รักนะคะ จะเป็นที่ช่วยเหลือ เป็นที่มีคนช่วยเหลือนะคะ เป็นดวงเขาเรียกดวงสมพงษ์คือไปที่ใดก็จะมีแต่คนรักคนเมตตาคนสนับสนุนนะคะเสน่ห์แรงนะคะ บอกเลยว่าจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เจอคู่ ได้เจอคน ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นกัลยาณมิตร อาจจะเป็นญาติธรรม หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่รู้สึกว่า อยู่กันแล้วคุยกันแล้วสบายใจนะคะ มีความสุข เป็นช่วงที่ดีมากๆ สบายๆนะคะ 1-15 นี้ไม่มีเรื่องที่กังวลใจ อาจจะมีนิดหน่อยแต่คุณผ่านไปได้นะคะไพ่นอนสบายเลยนะคะ คุณสามารถจัดการบริหารได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองเป็นที่รักของเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม ในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีหรือความสัมพันธ์ก็ดี มีทางออกมีทางแก้นะคะ นี่เงินเข้ามาหลายทางด้วยนะคะ สามารถรับเงินได้ทุกทาง คนวันเสาร์เก่งอยู่แล้วค่ะ เงินไหลมาทุกที่ทุกทางนะคะศาลตายายขึ้นนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ทำงานนะคะ ช่วยเหลือเมตตาคุณอยู่นะคะ หรือว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูให้ความช่วยเหลือ โอ้โหไพ่ดีมากค่ะ อย่าลืมดูแลท่านนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออุทิศบุญให้ท่านนะคะ เวลาที่เราไปทำบุญ อย่าลืมอุทิศบุญให้พระภูมิเจ้าที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะคะ ที่อยู่อาศัยที่บ้านของเรานะคะ แล้วก็อาจจะให้ คือทุกครั้งที่สวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญทำทานแผ่ไปเลยค่ะ ทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุให้ได้หมดเลย อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ถ้าอยากเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ คุณต้องแผ่บุญกรวดน้ำนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเป็นจังหวะที่ดีอยากทำอะไรทำเลยทำเลยในช่วง 1-15 หรือหลังจากวันนี้หลังจากที่เจอคลิปนี้แล้ว ใครที่อยากทำอะไร ลงมือทำได้เลยทุกอย่างจะหนุนนำให้คุณสำเร็จนะคะจะเป็นช่วงที่ดีนะคะการเงินจะดีขึ้นการงานจะดีขึ้นหรือจะเจอนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะลงตัวอย่างที่บอกว่าเนี่ยนอนสบายๆเป็นจังหวะที่ดีอยากทำอะไรทำเลยค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่รักของคนที่พบเห็นนะคะไปที่ไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือชาววันเสาร์นะคะอย่าลืมนะสวดมนต์นั่งสมาธิช่วงนี้ทำบุญนะคะอุทิศบุญส่วนกุศลนะคะที่เหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาถ้าคุณเชื่อในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะคุณก็จะได้ปาฏิหาริย์ในสิ่งที่คุณไม่น่าเชื่อด้วยเช่นกันเป็นกำลังใจให้ชาววันเสาร์ถ้าใช่นะคะน้อมรับแล้วก็แชร์ออกไปเพื่อยืนยันว่านี่คือดวงของคุณ